เธอเดินมาใจก็เต้นเต้นจังหวะไม่กล้ามองตรงๆตกใจมันจะพังละเธอน่ารักจนใจฉันมันวิวแต่ต้องระวัง ผู้เธอคงไม่ปลื้มใจมันลั่นแต่ต้องห้ามไว้ความชอบไม่ผิดไหมตอบตัวเองไม่ได้ อยากเข้าไปใกล้แต่ต้องถอยกลับกลัวคำว่าพี่ครับเดี๋ยวผมจัดให้นะชอบเธอแต่กลัวกลัวเธอรู้ความลับนี้เก็บไว้อย่าให้ใครรู้หัวใจมันหวั่นแต่ขออยู่ห่างเรื่องนี้คงจบแค่ฉันแอบมองเขาเดินเคียงข้างเธอฉันได้แต่ยังเศร้ามองดูความรักของเขากับเธอในเงายิ้มของเธอมันแสงที่ส่งมาแต่ก็รู้ตัวดีว่าฉันเป็นได้แค่อากาศใจมันลับแต่แต่ขาไม่กล้าก้าวเธอคือดอกไม้ส่วนฉันคือแค่เงาเก็บความชอบนี้ไว้แอบไว้ในใจ บอกตัวเองซ้ำๆว่ามันไม่ใช่ ชอยมันล้ำหน้าแต่ข้าไม่กล้าก้าวเธอคือดอกไม้ส่วนฉันคือแค่เงาเก็บความชอบนี้ไว้แอบไว้ในใจบอกตัวเองซ้ำๆว่ามันไม่ใช่ชอบเธอแต่กลัวกลัวเธอรู้ความลับนี้เก็บไว้อย่าให้ใครรู้หัวใจมันหวั่นแต่ขออยู่ห่างเรื่องนี้คงจบแค่ฉันแอบมองเขาเดินเคียงข้างเธอฉันได้แต่ยังเศร้ามองดูความรักของเขากับเธอในเงายิ้มของเธอมันแสงที่ส่องมาแต่ก็รู้ตัวดีว่าฉันเป็นได้แค่อากาศใจมันล้ำหน้าแต่ขาไม่กล้าก้าวเธอคือดอกไม้ส่วนฉันคือแค่เงาเก็บความชอบนี้ไว้แอบไว้ในใจ บอกตัวเองซ้ำๆว่ามันไม่ใช่ชอบเธอแต่กลัวเธอรู้ความลับนี้เก็บไว้อย่าให้ใครรู้หัวใจมันหวั่นแต่ขออยู่ห่างเรื่องนี้คงจบแค่ฉันแอบมองฉันรู้ว่ารักนี้มันผิดตั้งแต่ได้แต่ยิ้มเศร้าและเก็บในใจแปลกๆชอบเธอแค่ไหนก็ต้องห้ามใจไว้เพราะกลัววันหนึ่งผัวเธอจะมาไล่ ชอบเธอแต่กลัว ผัวเธอรู้ ความลับนี้เก็บไว้ให้ใครรู้ หัวใจมันหวั่น แต่ขออยู่ห่างเรื่องนี้คงจบแค่ฉันแอบมอง